เหรอ เพราะมันเป็นสีด
ก่อนค่อยกินนะลูก
ทำไรอ่ะ
แจ่ม เมื่อวานเนาะ
กินไหมไม่เอ็นเนาะ
ไม่เองแต่คนอื่นขึ้นมาอีกสามสิบคน ใช่ไหมสามสิบยอดมันเนี่ยร้านเนี้ยห้าสิบ สามสิบสามสิบ เต็มที่ อันนี้อันนี้อันนี้กินได้เลย อันนี้อันนี้ นี่นี่เอานี้นี่นี่นี่
เดี๋ยวหนูเอาอันนี้เข้าไปให้
พอแล้วนะไม่กินแล้วนะเป๊ปซี่อ่ะ
I love you.
ไม่กินเป๊ปซี่แล้วนะ
สะสองร้อย ใจเย็นไอ้หนูเอาไป
แต่บุรุษแล้วนะจ๊ะ
แม่เปิดแม่เปิดให้ด้วย
เลย คำนวณไปคำนวณมาอยากกินไอ้นี่ไงอยากกินบัตรไวเซอร์ไง บัตรไวเซอร์สองขวดร้อยสี่สิบแปด คำนวณไปคำนวณมา ซื้อเหล้าแม่งเลย เอ็มดูด้วยเดินอ่ะ โอ้ยอันนี้ของใครเนี่ย มาแล้ว
บ๊ายบาย
ไปนู่น
หรือว่าทดสอบไฟ
มานี่ลูก มานี่ น้องตาม
อันนี้มาใส่นี่อันนี้เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบทุกขวด แต่เดินไกลหน่อยนะ
ยังไงพี่จอนยอดรวมยอดรวมที่มึงโอน
ทำอะไร
ก็ยี่ เจ็ดร้อยเท่าไหร่
เท่าไหร่สิบเก้า
ไม่ใช่มึงโอนตังอ่ะเจ็ดร้อยสี่สิบไม่ใช่หรอ
ไม่ถึง
ไม่ใช่ยอดที่มึงเหมาเนี่ยรวมบ้านสิ รวมบ้านที่มาสิ
ถ้าบ้าน
มึงจะไปคิดเป็นคนทำไม
ช่วยแล้วเดี๋ยวทะเลาะกันให้ทำคนเดียว
กูกลางคนเดียวนะ มึงเนี่ยมึงไม่มาดูเนี่ย
เสียงหายนะมา ชามจะขาด
ถามอีกแล้ว
จริง
ไม่มีพี่ ตัวนี้ไม่มี
ไม่มีติดปลายเลย ติดปลายเลย อุ้ย ถึงว่าเมื่อวานนี้เครื่องความร้อนขึ้นตลอด
ดูแล้วมันนั่งคนนั่งสบายกว่าคันแดงรถอะ
โอ้มันกับ
โน้ตโอเลี้ยงเนี่ย เอาไหมลุงลุงโน้ตโอเลี้ยง โอเลี้ยงให้พ่อพ่อจะกินโอเลี้ยงให้พ่อ เอาใส่หน้า
ร้อยกิ่งไม้
ค่ะ เหมือนคนที่บ้า
กำลังมองธรรมชาติอยู่ไง
แม่แม่ตกไหม
โอ้โอ้
เย้
ตกหน้าผาเลยนะ
แม่ไม่ไปเก็บนะ แม่ไม่ไปเก็บด้วย
ทันไหม
เผื่อแบบ เห็น